พวกคุณเคยถามเขาไหมว่าเขาเต็มใจหรือเปล่า เคยถามเขาไหม ว่าถ้าให้เขาเลือก ระหว่างมีโอกาสได้ทำงาน กับนอนอดตายอยู่ที่บ้านเขาจะเลือกอะไร พวกคุณมันไม่เคยลำบากไง คุณไม่มีทางเข้าใจหรอก ว่าคนจนที่มันไม่มีต้นทุนชีวิตเนี่ย ว่าจะลืมตาอ้าปากได้เนี่ยมันสาหัสแค่ไหน
เอ้า เฮ็ดแบบนี้ เฮ็ดแบบนี้
เฮ็ดแบบนี้
เป็นหยัง
เขาบอกว่าห้ามเด็ด
ติ ก็เลยกินแบบนี้เลยติ ป๊าด ตายแล้วบาดนี้ แซ่บบ่บาดนี้ แซ่บบ่ เอ้ย เจ้าคือกินเป็นตาแซ่บแท้ เบิ่งหน้าตาดู แซ่บบ่ ปื๊ด คักๆ แม่นบ่ กินหน่วยใหม่ซะบ่บาดนี้ เขาสิบ่ด่าซะบ่ เอ้า เป็นหยัง เป็นหยัง
เขาบ่ด่าเหรอ
เป็นหยัง เพราะว่าเขาห้ามเด็ดติ เขาก็เลยกินจั่งซี้แม่นบ่
แม่น
ปื๊ด ปวด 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 เอา เอาไปจั่งซั้นบ่ แซ่บบ่
แซ่บ
ให้จักโป้ ให้จักโป้